กองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดในพรีเมียร์ลีก ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของดิกันเนอร์ เจ้าของฉายาเดอะคิงแห่งอาร์เซนอล เธียร์รี่ อ็องรี แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว เราขอรบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดอะคิง อ็องรีเติบโตที่เมืองหลวงของฝรั่งเศสอย่างปารีส ซึ่งช่วงเวลานั้นเขาก็ได้ค้นพบตัวเองในวัยเด็กว่าความฝันของเขาคือการเป็นนัก football ผนวกกับคุณพ่อที่คอยผลักดันเขาเพื่อให้ลูกชายไปถึงฝัน ชีวิตในวัยเด็กของอ็องรีไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แต่ความโดดเด่นเกินวัยของเขาเป็นที่เลื่องชื่อ จนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นทีมอย่างโมนาโกที่ดึงเด็กหนุ่มจากฝรั่งเศสวัย สิบเจ็ด ปีเข้าร่วมทีม และชายผู้ที่ดึงเพชรเม็ดงามของวงการลูกหนังก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคืออาร์แซน เวนเกอร์นั่นเอง จนเมื่อเขาอายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปี โมนาโกดูจะเป็นสโมสรที่เล็กเกินไปสำหรับเขาแล้ว เพราะนอกเหนือจากฟอร์มการเล่นที่ถูกจับตามองจากทีมใหญ่ทั่วยุโรป เวลานั้นเขายังเป็นดีกรีกองหน้าแชมป์โลกปี เก้าแปด อีกด้วย ซึ่งในเวลานั้นฝรั่งเศสก็ได้แชมป์โลกเป็นครั้งแรก ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เขาจะย้ายทีมเพื่อไปร่วมทีมกับคู่หูอย่างซีนาดีน ซีดานที่ยูเวนตุส โดยในเวลานั้นกุนซืออย่างคาร์โล อันเชลติจับอ็องรีไปยืนปีก และเลือกให้อเล็กซานโดร เดลเปียโรยืนหน้า เลยทำให้อ็องรียังไม่ได้แสดงประสิทธิภาพอย่างแท้จริงออกมาให้คนทั้งโลกเห็น ก่อนที่ปฐมบททุกอย่างของตำนานจะเกิดขึ้นเมื่ออาร์แซน เวนเกอร์เลือกที่จะดึงอ็องรีเข้าสู่อาร์เซนอล และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง โดยในปีแรกเขาลงเล่นในลีกไป สามสิบเอ็ด นัด ซัดไป สิบเจ็ด ประตู และฤดูกาลถัดไปก็ทำไปอีก สิบเจ็ด ประตู ส่งผลให้ใครหลายๆคนเริ่มจะยกย่องอ็องรีเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของพรีเมียร์ลีก ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันหนึ่ง สองพันสอง เขาจะครองดาวซัลโวที่ ยี่สิบสี่ ประตู พร้อมพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ พ่วงด้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพ อ็องรีสถาปนาตัวเองเป็นขวัญใจอันดับหนึ่งของสโมสรอย่างไร้ข้อสงสัย ถึงแม้ว่าในฤดูกาลถัดไปเขาจะไม่สามารถพาทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ก็ตาม ถึงตรงนี้ผ่านไปแล้ว สี่ ฤดูกาล ค่าเฉลี่ยทำประตูในลีกของอ็องรีคือ ยี่สิบ ประตูต่อฤดูกาล มันอาจจะเป็นสถิติที่สุดยอดมาก แต่ความสุดยอดจริงๆเกิดขึ้นในฤดูกาลถัดมาครับ ในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ อ็องรีซัด สามสิบ ประตูในลีก พาทีมอาร์เซนอลสร้างตำนานไร้พ่าย พร้อมชูถ้วยครั้งสุดท้ายณสนามไฮบิวรี่ ซึ่งปัจจุบันผ่านไปแล้วกว่า สิบหก ปี ก็ยังไม่มีใครเข้าใกล้กับตำนาน The Invincible แชมป์ได้เลย ส่วนในเวทียุโรปนั้น อาร์เซนอลทำได้ดีที่สุดคือเมื่อฤดูกาล สองพันหก ที่พวกเขาผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาร์เซโลนา แต่ก็พลาดท่าแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย ภาพจำของใครๆหลายๆคนอาจจะเป็นการคว้าแชมป์หรือการได้ชูถ้วยต่อหน้าแฟนบอล แต่กับอาร์เซนอลมีหนึ่งสิ่ง นั่นก็คือการอำลาสนามไฮบิวรี่ สนามที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง สนามที่ครั้งหนึ่งไม่ว่าใครมาเยือนก็ไม่สามารถชนะออกไปได้ แมตช์นั้นชายที่ได้ชื่อว่าเดอะคิงอย่างอ็องรีทำการลงสนามเป็นการส่งท้ายบ้านเก่าที่มีชื่อว่าไฮเบอรี่ต่อหน้าแฟนบอลเต็มความจุ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเก้า คน เกมในวันนั้นอาร์เซน่อลเปิดบ้านรับการมาเยือนของวีแกน ผ่านไปครึ่งชั่วโมงอาร์เซน่อลถูกวีแกนนำอยู่สองต่อหนึ่ง แน่นอนว่าหากใครเป็นแฟนบอลเดนตายของดิกันเนอร์คงไม่อยากให้เกมอำลาสนามจบด้วยความพ่ายแพ้แบบนี้แน่ แต่เรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนถูกขีดเขียนเอาไว้แล้วครับ เมื่อปืนใหญ่ได้ประตูตีเสมอจากเธียร์รี่ อ็องรี และดูเหมือนราชาแห่งไฮบิวรี่ต้องการที่จะทิ้งทวนสนามนี้อย่างสมเกียรติ ครึ่งหลังผ่านไปอ็องรีซัดแฮตทริกพาดิกันเนอร์พลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง พร้อมก้มลงจูบสนามอำลาสนามหญ้าที่สร้างตำนานอย่างเขาอย่างสมเกียรติ สนามที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและมนต์เสน่ห์ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ อ็องรีย้ายทีมไปที่บาร์เซโลนาก่อนที่จะย้ายไปที่นิวยอร์กเรดบูลในช่วงบั้นปลายอาชีพ แต่โชคชะตาก็ส่งราชากลับสู่ถิ่นเมื่อในปี สองพันสิบสอง อ็องรีย้ายกลับมาด้วยสัญญายืมตัว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาอันสั้น แต่ทุกครั้งที่เขากลับมาทำประตู มันอดให้หวนคิดถึงวันก่อนๆไม่ได้จริงๆครับ แด่ราชาของเหล่ากูนเนอร์ เธียร์รี่ อ็องรี